กี่รอบแล้ววะไม่ได้นับเลย หนึ่ง สองเจนิวดีครับ สี่ ห้า หก เจ็ดแป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวไม่นานนะ เก้า 10 11ช่วงเล่นใหม่ใช่อยากเล่นมานานแล้วสวัสดีคุณส้มครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณส้มครับ 10 11 12 13ช่วยนับด้วย14 15 16อากาศร้อนมากครับเหมือนฝนจะตก 7 8พี่คำปอยสวัสดีครับผม 20 21 22 23 24 25 26ย่าสวัสดีครับย่า 9 30 31 32 34 35 36 37 38 39 40อ่านกัน สวัสดีนะครับย่าพี่ปอนสวัสดีครับผม นะครับ เมื่อเช้าไม่ได้ขึ้นไงไม่ได้ขึ้น2 วันแล้ว ก็ขึ้นสักหน่อยแต่พรุ่งนี้บ้านว่างนิดหนึ่ง เพิ่งเล่นเพิ่งได้มาวันแรกเดี๋ยววอร์มเบาๆ เดี๋ยววนขวานะ เดี๋ยววนขวา เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ 39ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เจ็ดเดี๋ยวค่อยๆนั่นไปไลฟ์สด ไลฟ์สดเสร็จก่อนให้เอาจริงครับวอร์มเถอะ คุณบรรลัยสวัสดีครับผม อยู่ไกลมองไม่ค่อยเห็น โชว์พุงนะโชว์พุงเนี่ย ไม่ค่อยเห็นแก <laughs> ถึงไหนวะโชว์พุง ต้องวนทางนี้ดิ หลงแล้วเนี่ยคุณบ้านไร่พางง ใช่ไหมเออ โชว์พุง ใครอ่ะ พี่เสวกสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม แม่นิวครับหรือคุณบ้านไร่ครับไม่ได้นับแล้วเนี่ยเท่าไหร่ <laughs> ฝนมาครับ28ท่านนะครับสวัสดีครับ <laughs> มาแข่งกับปู อ๋อ นะ โชว์จริงๆยากก็โชว์บ้างสิ เสียวดีครับเสีย ฝนจะตกอ่ะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ฝนจะตก มา เดี๋ยว วนซ้ายบ้างนะครับผม โอ้ยเสียงดังฟ้าร้องใช่ครับผม หลานทางนี้ตกหนัก มันมีท่านี้ด้วยอ่ะท่านี้ผมแบบมันไม่เคยเล่นเลย มันเล่นยังไงไม่รู้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันไม่ถนัดอ่ะ แกว่งไปเรื่อยก็เอาเรื่องนะ ทางนี้ตกหนักนะครับหลาน เป็นต่อครับผมจากพี่คุณบ้านไร่นะครับผมพี่ส้มครับ อันนี้เพิ่งมาส่งสั่งไปเมื่อวัน103 บาท นะครับ เล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เล่นอย่างนี้ก็ได้ บอกเอิญ <laughs> บอกเอิญหลับคาไลท์นะครับ สวัสดีครับเจครับ เดี๋ยวมีอันนี้เล่นอันนี้ก่อน ขึ้นไม่นานนะครับผม สวัสดีทุกท่านเด้อไม่ว่างทัก สีหวานพอดีว่าสั่งให้หลานเล่นด้วยนะครับ ก็เลยเอามันสีนี้มันถูกสุดแล้วครับ สีอื่น มันจะแพงกว่านี้ กล้ามแขนสู้ปู่ไม่ได้ ก็เดี๋ยวมาเล่นอันนี้กันนะครับ เห็นว่าแค่3 โลแต่ว่ายก 400 กว่าทีก็ไม่ใช่ว่าจะหมูหมูนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ถ้าหันข้างก็จะไม่เห็นคอมเมนต์อีก เอางี้ว่าเฉียงๆหนึ่งเซตละ15 ทีครับ โอเค ปู่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย เขาให้มา โอเคครับ ท่าที่สองครับผม เหยียดข้างหน้าครับ15 ที หนึ่ง สอง สอง อะไรคุณกาวดีครับผม สาม สาม คุณหญิงใหญ่ดีครับผม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15น้องกาซ่าดีค่ะ คุณส้มครับ ขึ้นไม่เป็นเวลาแจ้งแล้วนะ แจ้งแล้ว ทักไปบอกแล้วนะครับ ต่อไป ยกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 13 14 15 มาช้าอดดูพุง <laughs> อ๋อลูกเตยฝากสวัสดีนะครับสวัสดีครับฝนตกนะแป๊บนึง เม้งเม้งฝนตก ยายสั่งว่าไง โอ้ฝนตกนะครับ
ผมนี่เซนส์แรงจริง
ใช่คุณหญิงใหญ่ครับคุณบรรไลครับผม ขึ้นแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะ ต่อไปครับท่า hammer นะครับ 1 1 2 2 3 3 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 11 1 2 2 3 3 4 4 5 5โอเค ถ้าไม่พิมพ์แปลว่ากำลัง เลียนแบบโอเคครับผม พี่นิรันดร์ดูจนเบื่อแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหมคุณกาใช่ไหม ต่อไป เมื่อกี้ ต่อไป หน้าแขนนะครับหน้าแขน หน้าแขนนะฮะ15 ที ศอกแนบลำตัว นะครับศอกเราจะไม่ขยับไปไหนเลย เราจะเกร็งหน้าแขนขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค แต่คิดว่า15ทีมันน้อยนะ แต่ว่าเราเล่น4รอบ 4รอบ รอบละ15ทีนะครับวนไปครับ ต่อไปเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ จะต้องทำท่านี้ ไปหลังนี้นะครับ ไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ดันขึ้น ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค ยกหลังคอไป15ครับ ขอบคุณครับคุณส้มนะครับผมไลฟ์เล่นๆไปงั้นแหละครับ ต่อไป กลับมาที่ดัมเบลนะครับผม ท่านี้ก็ จะทำอย่างนี้ เสมอหัวไหล่ นะครับเสมอหัวไหล่ ดันขึ้น ในระดับ หน้าผากนะครับผม เราทำอย่างนี้นะครับ แล้วดันขึ้นในระดับหน้าผากนะครับสองข้างพร้อมกัน15ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค ลูกกี่โลอันนี้3โล นะครับ3โล ตัวนั้น4โลสีชมพู อย่าคิดว่าเบานะอย่าคิดว่าเบา อ๋อสายเข้าอีก โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับสายเข้า ลืมโทษทีครับลืม <laughs> ลืม บอกว่า ถึงอันนี้จะ3โลก็ตามนะครับแต่ว่า หลายๆเซตมันก็เอาเรื่องครับ หลายๆทีมก็เอาเรื่อง ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับผม ออกกำลังกาย รอบปี ไม่ผมออกมา3 เดือนแล้วนะ ผมออกมา3 เดือนแล้วนะ วันนี้ฝนมันจะตกเองครับผม ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับ ถืออย่างนี้ครับหงายมืออย่างนี้ นะครับหงายมืออย่างนี้ สองข้างนะครับผม แล้วก็เราจะยกไปในระดับ เสมอหัวไหล่อีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม สลับกัน15 ที นะครับ15 ทีจบนี้ถ้านับ1เซต ไป พร้อมยัง1 2 3 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 4 15 15โอเค นี่คือ ท่ายกชุดแรกนะครับ รวมท่าเลยรวมที่ใช้ทุกวัน รวมที่ใช้ทุกวันนะครับ ท่าที่หนึ่งทวนท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งอย่างนี้ ยกขึ้นยกขึ้นอย่างนี้15 ทีครับ ท่าที่สอง ท่าที่สองก็ อย่างนี้นะครับ ท่าที่สาม นะครับท่าที่สาม อย่างนี้ นะครับท่าที่สามนะครับ ฝนตกหนักแล้ว โอ้ย เดี๋ยวฝน เดี๋ยวดูฝนตกหนักครับ เดี๋ยวว่าผมจะขอตัวลงก่อนนะครับไปปิดต่างข้างบนบ้านก่อน นะโอเค แป๊บเดียววันไหน <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ บนบ้านก่อนนะครับ bye bye นะ bye bye ก่อน ฝนไม่เป็นใจครับผม <laughs> ฝนไม่เป็นใจ bye bye ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ อุบัติเหตุอีกแล้วนะครับ bye bye ครับ bye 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 จำท่าไม่ได้ เดี๋ยววันหลังครับวันหลัง